นี่ค่ะ ปืนยิงแก๊สนะคะ เขาเรียกว่า ปืนยิงแก๊ส ทุกครั้งนะคะที่มันเสียเราก็ไปซื้อใหม่ซื้อใหม่ เรานึกว่ามันเสีย นี่นึกว่ามันเสียก็เลยไปซื้อมาใหม่อีก อยู่อย่างนี้ล่ะค่ะ จริงๆแล้วปืนยิงแก๊สเนี่ย มันมีแก๊สไว้สำหรับเติมนะคะ ไม่ต้องเอาทิ้ง แล้วก็ไม่ต้องไปซื้อใหม่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ไม่ต้องไปซื้อใหม่นะคะ ใช้อันเก่าเนี่ยละค่ะ คราวนี้เราจะมาดูนะคะว่าเติมแก๊สยังไงค่ะ มาเราไปเติมแก๊สกันค่ะ นี่ค่ะไปซื้อมาแล้วนะคะ ขวดละ 30 บาทเองค่ะ มาดูวิธีการเติมนะคะ นี่คือปืนยิงแก๊สนะคะ ตรงนี้เป็นที่ปิดเปิด ปิด เปิด ปิด แล้วก็เปิดนะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นตรงที่เราดูว่าแก๊สเต็มแล้วยังนะคะ แต่ตรงนี้เป็นตรงที่ว่าพอเรามองเห็นเราจะเห็นเวลาเราเติมแก๊ส เราจะมองเห็นว่ามันเต็มหรือเปล่านะคะ ตรงจุดที่เติมก็คือนี่ก้นของมันตรงนี้ มาเติมกันค่ะ นี่เปิดแล้วหันก้นมา นี่ เอาตรงนี้นะคะ เสียบที่ก้นมันเลย นี่ กด ตั้งขึ้นเลย เสียบมันเข้าไป กด นี่เข้าไปแล้วโอ้ยตอนนี้นะ เห็นไหมเห็นไหมมันกำลังเต็มอะค่ะให้มันเต็มก่อน นี่ใกล้เต็มแล้วใกล้เต็มแล้ว เห็นไหมคะ เห็นช่องไหม นี่ กดให้เต็มเลย เต็มแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปลองยิงแก๊สกันค่ะ ไป